สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TAE FOOD นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกทุกคนนะครับ ก็คือในวัน ที่ 15 นี่แหละนะครับ ก็คือที่ผ่านมาแล้วนะครับ ผมได้ทำการนะครับไปเจอนะครับโฆษณาจากเพจ Facebook เฟซหนึ่งนะครับ โปรถังแตกนะครับ ที่เขาจะบอกแบบโปรในแบบว่าใน Lazada Shopee นะครับสำหรับสินค้า ก็ผมไปเจอแอร์ตัวนี้มานะครับ ก็คือเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ รุ่น ระบบ Inverter นะครับนั่นแหละนะครับของ บริษัท TCL นะครับ ก็คือรุ่น TCL นะครับก็คือว่าผมนะครับ กำลังจะหาแอร์มาติดในห้อง แล้วผมไปเจอเพจนี้พอดี แล้วคุณดูดิครับ ก็ราคาพิเศษเที่ยงคืนบน Shopee คือผมอะเป็นคนที่แบบว่าสั่งของออนไลน์อยู่แล้ว และไอตัวเนี้ยแอร์ที่ผมได้มานะครับ ก็คือผม ไปเจอกับเพจ เนี่ยนะครับ ผมเลยแบบทำการว่าเขาเรียกว่าไงอะ save นะ save ไว้ แล้วอันเนี้ยมันกดหลังเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนปุ๊บรีบกดเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการนะครับ เขาเรียกว่ายังไงนะ ได้กดนะครับแอร์ตัวนี้ทันนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าผมกดมาได้ยังไงนะครับนะ ก็นั่นแหละนะครับ มาเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ราคาคือคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับที่ผมได้ทำการสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมนะก็ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมครับผมนะ มันก็น่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าเป็นของ Shopee Mall นะครับผมนะ ก็วันที่ 15 นั้นแหละนะครับ ผมได้ทำการกดสั่งนะครับผมนะ ประมาณเที่ยงคืนนะครับแรกๆนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6,350 บาท ลดจาก 13,000 นะ แล้วก็ผมใส่โค้ดอีก 1,000 ก็จะเหลือ 5,397 บาท ก็คือผมรีบกดเลยนะครับ ตอนกลางคืน ตอนเที่ยงคืนนั้นนะรีบกดเลยนะครับ ปลุกนาฬิกาขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมอยากได้แอร์อยู่แล้วครับผมนะ ก็เป็นรุ่น Inverter นะนั่นแหละนะครับ TCL Inverter นะครับ ก็รหัสมันก็จะบอก TACXAL09CH เนี่ยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองไปศึกษาหรืออยากจะซื้อก็ลองไปดูนะครับ ไปลองดูก่อนก็ได้นะครับผมนะ อันนี้ก็จะต่างจากรุ่นธรรมดานะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ผมสั่งไปแล้วรอของประมาณ 10 กว่าวันนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คือนี่นะครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ มีคอยเย็นกับคอยร้อนนะครับ คอมเพรสเซอร์ที่ได้มานะครับ ก็คือ โอ้โห คือบอกเลยแรกๆจะได้ของประมาณ วันที่ 17 พฤษภาคมนั่นแหละนะครับ แต่อันนี้ผมติดต่อจากทางร้านนะครับ บอกว่าขอส่งของเมื่อไหร่นะครับ ผมก็ทักไปแล้วเขาบอกว่าถ้า มัน สินค้ามันเข้ามานะครับเขาก็จะรีบส่งเลยนะครับก็คือสินค้าที่ผมสั่งเป็น pre-order นะครับไม่ใช่สั่งวันที่15ปุ๊บส่งเลยนะครับก็คือต้องรอสินค้าก่อนนะครับอันนี้ก็ สินค้าก็เข้ามาแล้วแล้วผมก็ได้รับภายในประมาณ10กว่าวันนะครับก็นั่นแหละนะครับวันที่27ผมก็ได้แล้วผมก็ติดตั้งเลยนะครับผมนะก็โอเคนะครับก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมานะครับก็จะมีคอยเย็นนะครับคอมเพรสเซอร์คอยร้อนแล้วก็ท่อน้ำยาแอร์4เมตรแล้วก็รีโมทนะครับก็ประมาณนั้นแหละถ้าอยากจะติดตั้งเองก็แบบใช้ของเขาติดตั้งแบบพนักงานนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับก็สามารถติดต่อช่องทางแชทเพิ่มเติมได้นะครับแต่อันนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนะผมทำการซื้อมาติดเองนะครับผมนะ ซื้อมาติดเอง แล้วก็ไม่จ้างใครด้วยนะครับก็คือ พ่อผมนะครับเป็นช่างนะครับก็คือ นี่แหละนะครับก็ได้ทำการซื้อมาติดเองนะครับผมนะ ก็ไม่ต้องจ้างช่างนะครับผมนะให้พ่อติดช่วยพ่อติดนะครับซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มอีกนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับช่วยกันนะครับนี่นะครับมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นพ่อผมนะครับก็กำลังทำการวัดนะ แบบว่าที่จะเอาแผงเหล็กอะ ยิงสว่านเจาะเข้าไปนะครับก็คือเห็นที่ขาวๆนะไหมขาวๆนั่นก็คือ รอยเดิมจากแอร์ตัวเก่าที่ถอดออกไปนะครับผมนะ นะครับเอาไปติดข้างนอกอันนี้ก็ผมได้แอร์ตัวนี้มาติดนะครับก็ใช้รูเดิมนะ ไอ้ตรงที่ต่อขาวนะก็แค่เอาค้อนทุบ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 แล้วมันก็จะเป็นรูโบเลยเพราะว่าเราใช้ปูนขาวปิดนะครับนะครับมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมกับพ่อนะครับก็ได้ทำการเอาแบบว่า ตัวคอยเย็นติดอะไรเสร็จแล้วปุ๊บนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ติดแผงอะไรติดน็อตอะไรหมดละใส่ปุกใส่น็อตอะไรหมดละนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปทำการ เดินสายท่อนะครับท่อแอร์อะไรนะที่เป็นท่อทองแดงนะครับนะ ก็นี่นะครับผมนะก็ได้ทำการนะครับซื้อท่อมานะครับผมนะเพิ่มเพราะว่าอันเก่าเขาแถมมา4เมตรไม่พอนะครับมันไม่ถึงเพราะว่าต้องต่อไปหลังบ้านนู่นนะครับก็เลยซื้อมาแล้วก็ มาพันเองนะครับผมนะก็คือนั่นแหละนะครับพ่อผมเป็นช่างแอร์นะก็รู้หมดแหละนะครับผมนะ ก็มีสายไฟอะไรก็ต่อเข้าไป ตามที่นั่นแหละนะครับผมนะ แล้วก็มันจะเป็น เทปพันท่อแอร์สีขาวๆนี่แหละนะครับก็ซื้อมาเพิ่มนะครับ ก็นั่นแหละนะครับก็แล้วก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าแต่ท่อโฟมยางที่สอดเข้าไปในท่อทองแดงด้วยนั่นแหละครับก็ช่วยพ่อพันนะครับผมนะพันสายไฟพันท่อเอาให้มันแบบตรงๆกันนะนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ ผมกับพ่อก็ได้ทำการ เอา ท่อนะครับ เดินอะไรเสร็จหมดแล้วหลังจากนั้นก็ ทำไงต่อก็คือ แฟร์นะครับบานแฟร์ก็คือนั่นแหละมันจะเป็นแบบว่าที่มันจะเชื่อมต่อกับ ตัวคอยเย็นนะแล้วก็ท่อทองแดงเชื่อมต่อกับคอยร้อนนั่นแหละก็บานแฟร์เพราะว่า เราต้องบานแฟร์นะครับเพราะว่า ยังไง มันเป็นท่อใหม่ไม่ใช่ท่อที่แบบมีหัว มากับ ทาง ท่อที่เขาแถมมานั่นแหละครับผมอาจจะพูดงงหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็บานแฟร์กันนะครับติดอะไรเสร็จหมดปุ๊บนะครับ เราก็ เดินสายไฟอะไรเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอนี้เสร็จปุ๊บเขาเรียกว่าไงนะ แว็ก แว็ก มันจะมีเครื่องแว็ก นะครับก็ได้ทำการแว็ก เสร็จเช็คน้ำยาแอร์อะไรเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากที่เราแบบว่า เขาเรียกบานแฟร์อะไรเสร็จหมดแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆเอาท่อน้ำทิ้งลงที่ห้องน้ำต่อไป แล้วก็แว็กเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิด ก็เปิดแอร์แล้วก็แว็กใช่ละใช่ละแล้วหลังจากนั้นนะครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อย นั่นแหละครับคอมเพรสเซอร์ก็จะอยู่หลังบ้านเอาห่างจากผนัง นิดหน่อยนะครับเผื่อเราล้างอะไรต่างๆแล้วก็ป้องกันอะไรด้วยประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละครับซื้อแอร์มาติดเองนะครับน่า กูตื่นเต้นอะไรของกูเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับนะ ก็ ประมาณนี้นะครับคลิปแบบนี้พูดแบบเร็วๆเลยนะครับ ไม่มีการตัดอะไรด้วยนะครับก็โอเคครับนะก็เห็นประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ไปนะครับ 1-2 เดือนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตรีวิวให้นะครับถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับก็ลองไปดูใน Lazada Shopee เลยนะครับเขียนว่า Air TCL อะไรประมาณนี้นะครับก็ นั่นแหละนะครับที่ผมได้มาคือขนาด 9,000 BTU นะครับมันมีถึง 24,000 BTU ด้วยนะครับผมนะเครื่องปรับอากาศนะครับติดผนัง Inverter ตัวนี้นะครับ และสามารถผ่อนกับ Shopee Pay เอ้ย Shopee อะไรสักอย่างวะ Shopee Luster หรือเปล่า นะ Luster Shopee Pay Shop My S Pay Later นะครับก็โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันได้นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไงนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับผมนะก็จะมาปรับปรุงนะครับผมนะก็โอเคนะครับตื่นเต้นอ่ะแม่งได้แอร์มาในราคาจาก 12,000 อ่ะ ลดเหลือประมาณ 5,300 อ่ะโอ้โห ผมไม่รู้ว่าผมได้มาถูกที่สุดแล้วมั้ง เป็นคนแรกเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็แล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แหละสวัสดีด้วยนะครับผมนะถ้าใครอยากจะเห็นโปรอะไรก็ไปติดตามถังโปรแตกอะไรที่ผมติดตามนะครับผมนะคือรู้หมดอ่ะนะครับมาก็โอเคครับวันนี้ผมได้มาในราคา 5,000 นิดๆจริงๆนะครับ ก็คือของมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้จริงติดตั้งอะไรจริงได้ใช้โอ้ติดตั้งเสร็จก็เย็นนะ เดี๋ยวจะรอใช้ 1-2 เดือนดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม